ยกพรมกวาดด้วยลูกนั่นน่ะข้างในลูก โอ้ยสะอาดขึ้นเยอะเลย กวาดอีกกวาดอีก ใต้โซฟาลูก ใต้โซฟาลูก โอ้ก้มกวาดก้มกวาด โอ้ มีตรงไหนยังไม่ได้ทำอีกลูก ยกด้วยลูก ยกพรมด้วยค่ะ เอา